เฮ้ยกลับหัวเลย ตัวเองกำลังยืนห้อยหัวอยู่จากข้างบนน่ะแต่ในตาคือเห็นน้ำชี้ขึ้นฟ้าทุกคน เขียนอะไรอ่ะ นี่คือซอโซ่จะทามุมปากอ่ะ นันนี้ยัง กับเฮ้ยนันโน่ขโมยไม่ได้ สวัสดีค่ะซอฟค่ะ ทุกคนคะช่วงนี้อยู่บ้านใช่ไหมคะ แทบไม่ค่อยได้ออกไปไหน คือจริงๆก็ออกไปได้แหละนะคะ ก็แค่มีความรู้สึกแบบหวาดกลัวในการออกไปใช้ชีวิตข้างนอก ก็เลยทำให้อยู่แต่บ้านก็จะมีความเบื่อประมาณหนึ่งเลย เห็นบ้านมุมเดิมๆนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ค่อยได้ไปนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้ร่างกายจะต้องการแบบความแปลกใหม่นะคะ อยากจะมองโลกในมุมที่แตกต่างซอฟก็เลย เจออะไรที่คิดว่าน่าจะช่วยกู้ชีวิตอันเหี่ยวเฉาในการใช้ชีวิตอยู่บ้านได้บ้าง และนี่คือสิ่งที่ซอฟไปเจอมาค่ะ เราอยู่กับแว่นตานะคะ เขาบอกว่าแว่นตานี้เนี่ยจะเป็นแว่นตาที่จะช่วยคุณมองโลกในมุมต่างนะคะ เพราะนั่นคือแว่นตาที่จะทำให้คุณเนี่ยเห็นโลกแบบกลับหัวกลับหาง อยู่บ้านเหมือนเดิม เห็นห้องน้ำเหมือนเดิม เห็นโต๊ะทำงานเหมือนเดิมทุกวันน่าเบื่อกลับมุมมองสักนิดหนึ่ง <laughs> แต่อาจจะรู้สึกแบบ experience new thing อะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งซอฟก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าแว่นตานี้เนี่ยมันจริงไม่จริงแค่ไหนอะคือเขาบอกว่ามันจะแบบกลับหัว ขอลองแป๊บ โห เฮ้ยกลับหัวเลยอ่ะมองกล้องกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ใช่ไหมใช่ เฮ้ยมันกลับหัวเลยจริงๆโซเคยเจอแว่นตาเนี่ยที่เราเคยรีวิวไปนานมากแล้วว่ามันเป็นแว่นตาขี้เกียจใช่ไหมคะมันคือแบบแว่นแบบใส่ตรงนี้ใช่ปะแต่มันจะเห็นตรงหน้าตักแต่อันเนี้ยคือแบบโลกข้างหน้าพลิกกลับ360 องศาเลยอะแล้วแดดก็มาจ้าเชียร์ลองดูลองสวมดูเห็นไหมว่ามันจะกลับด้านอะอันนี้2นิ้วปกติอย่างนี้ใช่ปะคะถ้าทุกคนใส่แว่นอะเห็นปะ แปลกแต่จริงเห็นปะข้างในกล้องมันไม่ได้โฟกัสให้แต่แบบเห็นปะว่ามันกลับหัวกลับหางมันให้ความรู้สึกเหมือนได้จำลองการเป็นจิ้งจกเป็นตุ๊กแกวันนี้นะคะเราก็จะไม่ได้จำลองการเป็นตุ๊กแกหรือเป็นจิ้งจกเราอยากใช้ชีวิตในมุมมองที่แตกต่างเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าเป็นคนที่มี logic ทัศนคติในการมองโลกแบบมองมุมต่างนั้นเราจะเป็น expert เราจะเป็นอัจฉริยะวันเนี้ยเราจะเป็นอัจฉริยะเพราะจะลองมองโลกในมุมต่างพูดจาวนไปวนมาแล้ววันนี้ซอฟก็แบบได้เตรียมภารกิจในการใช้ชีวิตให้ตัวเองมาแล้วหลายอย่างมากมายไม่ spoil แล้วกันทุกคนคะซอฟขอโทษจริงๆนะคะกับแสงแดดที่บ้านนะคะคือวันนี้ คุยกับแสงแดดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะแดดก็จะโผล่ๆประมาณนึงในขอโทษแทนผ้าม่านที่บ้านด้วยนะคะ พูดปุ๊บแสงมืดลงเลยอะ เหมือนคุยกันรู้เรื่อง ใส่แว่นแล้วนะ โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่ามันไม่ง่ายเลยล่ะใส่แว่นน่ะง่ายแต่ทำอะไรหลังจากนี้ยากอ้าวกล้องหาย <laughs> ซอไปจับอะไรเนี่ยคือซอจะเอามือหากล้องอยู่นะ หุยปวดหัวนี่คือถ้าฉันเป็นตุ๊กแกเนี่ยฉันต้องทนเห็นทุกสิ่งกลับด้านอย่างเงี้ยเหรอตอนนี้ให้ความรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนห้อยหัวอยู่จากข้างบนน่ะเหมือนหนังผีอะ นี่เราใส่ผิดด้านปะเนี่ย อ๋อ ถูกแล้ว คือเงยบนก็ต้องเห็นบนถูกแล้ว คือเลนส์มันไม่ได้สลับอย่างนี้ไง เห็นข้างบนแต่ว่าก็จะเป็นข้างบนที่หมุนอีกทีนึงอะเผื่อใครไม่เชื่อว่าเราเห็นกลับหัวจริง ๆนะคะ เราจะลองจากภารกิจแรกหากล้องไม่เจออีกแล้ว เราจะลองเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เขียนชื่อตัวเองไหม บอดอยู่เลย ทุกคนมันยากมากเลยอะคือให้หลับตาเขียนนะยังง่ายกว่า อันนี้คือหลับตาอยู่ เนี่ย แต่พอให้ลืมตาเขียนเหรอซอฟ โซโซ่บ้านเราหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอเอาอ่างกลมๆไปเลยโอ๊ยเดี๋ยวดิมือมันไม่ไปสัมผัสกันเลยอะนี่คือสายตาที่ดวงตาเราเห็นจริงๆก่อนจะแปลภาพสู่สมองให้เห็นของจริงใช่ปะเคยเรียนปะที่เขาบอกว่าอะไรนะจริงๆดวงตาเราเห็นภาพกลับด้านอะแล้วสมองเราเป็นคนแปลค่าให้มันกลับด้านมาอีกทีนึงอะสมองตอนนี้งงแล้วอะไรนักหนาเนี่ยกูจะกลับให้ยังจะกลับไปอีกรอบนึง <laughs> เฮ้ยคือเราไม่จบกับการเขียนชื่อจริงๆคือเราไม่รู้ว่าใน footage เป็นยังไงนะแต่เราว่าเราก้มๆเงยๆอย่างเงี้ยบ่อยมากอะเฮ้ยเราเขียนไม่รู้เรื่องอะเราอยากลบอะ เฮ้ยเลอะตัวปะเนี่ยฉันต้องก้มขนาดนี้เลยเหรอ มันเหมือนกลับซ้ายกลับขวาด้วยอะคือทุกอย่างกลับกันไปหมดเลยอะทุกคนฉันดูเงงอะ ลองหลับตานะนี่เราหลับตาเขียนนะ ฮะถ้าหลับตาเขียนเนี่ยภาพที่เห็นกลับด้านต้องเขียนอย่างนี้เหรอโอ้โหเขียนไม่รู้เรื่องเลยอะอันนี้ก็คือหลับตาเขียนเนี่ยอ่านออกเห็นปะเอ้ามือก็เลยกล้องคุยตั้งนานสรุปคนดูได้เห็นที่ฉันเขียนไหมเนี่ยเอาย้อนถอยกันมานี่คือหลับตาเขียนนะโอ้โหปวดตามากแล้วถ้าฉันตาม follow สิ่งที่ฉันเขียนได้ไหมโอ้ยากอ่ะ เขียนอะไรอ่ะนี่คือซอโซ่คือยากจริงอ่ะสรุปก็คือเขียนไม่ได้ด้วยนะรู้ปกติเราเวลาในชีวิตประจำวันเราก็ไม่ค่อยได้เขียนเท่าไหร่เราพิมพ์แชทมากกว่าเราลองพิมพ์แชทแทนไหมพิมพ์แชทเลยดีกว่านะคะแล้วดิฉันควรจะอยู่ตรงไหนดิฉันอยู่ตรงนี้ถูกแล้วปะ โอ้ my god ใครบอกนะว่ามองมุมต่างเป็นคน expert นะนั้นเราจะเป็น expert
มันน่าจะเป็น expert
ถ้าใส่แว่นนี้แล้วทำอะไรได้คือคุณต้อง expert จริงๆอะถ้าเกิดนึกไม่ออกนะเอาไงอะ rotate จอให้คนดูดูหรอหรือยังไงก็ได้อะโหพิมพ์ไม่รู้เรื่องเลยอ่านไม่ออกเลยนั่นเป็นภาษาไทยหรอ จริงหรอฉันเหมือนคนสายตายาวเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ยลองพิมพ์คำง่ายๆอย่างเช่นคำว่าสวัสดีไหมสอเสืออยู่ไหนอะเจอแล้วสอ ไม่โดนลบก็ยากลบเฮ้ยลบแล้วสอเสือ วอแหวนอ่านไม่ออกเลยอะในมุมซอฟอะไม้หันอากาศสอเสือดอเด็กอยู่ไหนอะนั่นเด็กปะวะข้างๆกอไก่อะเด็กแหละ สวัสดีเฮ้ยมีพนมมือขึ้นแสดงว่าซอฟพิมพ์ถูกใช่ปะ เป็นไงไลฟ์สไตล์ของคนยุค 5.0 พิมพ์มากกว่าเขียนเปล่าหรอกคือถ้าเขียนจริงๆมันยากมากคือทุกคนลองมองแป้นคีย์บอร์ดดิเนี่ยดูเหมือนเป็นภาษาประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่มันคือภาพนี้เลยที่ซอฟเห็นนะคือมันยากมากอะซอฟพิมพ์สวัสดีได้ เก่งมากซอฟแค่นี้คือเหนื่อยแล้วอะไม่เคยรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมานานขนาดเนี้ยหมายถึงว่านานแล้วที่ไม่ได้รู้สึกภูมิใจในตัวเองนานขนาดเนี้ยรู้สึกสุดยอดมากรู้สึกเก่งแต่ปวดหัวเหมือนกันนะ ต่อไปลองกินกล้วยไหม บานาน่ากินกล้วยกลับหัวกลับหางมันคงไม่ยากหรอกมั้งไม่มั่นใจอาจจะลองใส่ดูเลยแล้วกันนะ1 2 3นี่กล้วย เฮ้ยซอเอามือขึ้นข้างบนอะแต่สิ่งที่ซอเห็นคือกล้วยแบบโผล่อย่างเงี้ยกล้วยโผล่อย่างเงี้ยทุกคนถ้าซออยากให้กล้วยแบบโผล่จากข้างล่างซอต้องทำอย่างงี้ เฮ้ย ไหนแกะเปลือกกล้วยอย่างงี้เอาจริงๆไหมถ้าหลับตาทำอะสิ่งต่างๆก็ง่ายขึ้นนะฉันลอกกล้วยลอกขึ้นข้างบน เฮ้ยมันไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าทำช้าๆเพราะว่าสมองเหมือนแบบแปลภาษา3รอบอะกลับหัวแล้วกลับหัวอีกโอ๊ย เฮ้ยปอกกล้วยง่ายๆแล้วก็กิน เฮ้ยกินงั้นไม่ยากนะเพราะว่าตาเราไม่จำเป็นต้องมองเห็นก็ได้ในการกินเข้าปากอะเพราะมือมันสัมผัสกับปากเองโดยอัตโนมัติอันนี้ไม่ยากเมื่อแต่กล้วยอร่อยเนี่ยหิวข้าวแหละขอพักสายตาแป๊บโห ปวดหัวประมาณนึงเลยนะเนี่ยต่อมาเราจะมาลองเทน้ำกินดีกว่าแก้วอยู่นี่นี่คือขวดน้ำเราจะต้องเทนะโอ้ปาฏิหาริย์เลยนะเนี่ยเทน้ำลงแต่ในตาคือเห็นน้ำชี้ขึ้นฟ้าทุกคนอภินิหารมาก Amazing เวอร์วังมากเลยอ่ะดิฉันควรทำยังไงทุกคนเห็นภาพตรงกันบางจังหวะต้องตัดสลับไม่ให้เห็นเป็นน้ำชี้ขึ้นเนี่ยทุกคนรู้สึก Amazing ปะอ่ะเปิดฝาเปิดเป็นกินเฉยๆอย่างเงี้ยกินได้ แต่ง่ายไปเราจะเทใส่แก้วเดี๋ยวมันจะเปียกไหมเนี่ยเทใส่แก้วยังไงเดียเดี๋ยวเราครอบอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยเราไม่กล้าอ่ะหกแน่เลยอ่ะ ใช่หรอน้ำไม่ได้ไหลขึ้นนะใช่ป่ะเฮ้ยไม่เปียกใช่ป่ะเฮ้ยไม่เปียกซอสเทถูกเฮ้ยมองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นโอ๊ยโอ๊ยอยู่ดีๆจับจังหวะไม่ถูกเฉยเลยอะ ฝาขวดอยู่ในฝา มันประหลาดมากเทแล้ว ซอฟทำได้เดี๋ยวโต๊ะอยู่ไหนซอฟกำลังเอาทุกอย่างไปแปะไว้บนเพดานอะคือภาพที่ซอฟเห็นมันสลับด้านจริงๆอะอันนี้คือกินน้ำ Cheers โหปวดตามากเลยทุกคนเหมือนแบบสมองมัน interpret หลายรอบอะ เรามาทาลิปสติกกันดีกว่านะคะเลือกสีแดงเลยเพื่อให้เห็นชัดว่าซอฟอะทาไม่โดนปากเลยหรือเปล่าเอ้าโฟกัสกระจกไม่โฟกัสฉันมา ทาลิปจะตุกลิปสติกโอ้ <laughs> ลิปสติก แย่ละคือแบบให้แบบกะอย่างเงี้ยยังกะได้นะทุกคนแต่แบบมองผ่านหน้าตัวเองอะปากฉันน่ะไปอยู่ข้างบนเว้ยแล้วฉันจะทาถูกเหรอ จึ๊บดึงลิปออกมา มันจะต้องขูดตรงปลายก่อนน่ะ อยากจะร้องไห้แล้วต้องรีบแต่งตัวไปข้างนอกคือทำยังไงฉันต้องรีบแต่งตัวไปข้างนอกเหรอก็ไม่ต้องใส่แว่นนี้ไง เฮ้ยได้แล้วทุกคนมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยไปปาดบนปากเลยแล้วกันนะโดนปากว่าเฮ้ยโดน มันลงเกินไปอ่ะ ไม่ใช่จะทามุมปากอ่ะ ภาพมันหลอกเรามากเลยอะทุกคน ปากบน ยากมาก เฮ้ยเกิน เก็บก็ไป เอ้ยยากมากเลยอะ ทุกคนดู ความเลอะเทอะดูไม่สวยเลยทุกคนดูดิ ทำไมมันเละอย่างเงี้ย คือมองไกลๆมันจะพอดูได้นะแต่มองใกล้ๆคือแบบล้นปากมากฉันขอเกลี่ยปากดีๆก่อนได้ไหมรับไม่ได้เลยอะทาปากเหมือนแบบเด็กเพิ่งหัดเล่นลิปสติกแม่อย่างเงี้ย เฮ้ยปากก็สีสวยขึ้นเนาะ รู้สึกเหนื่อยมากตอนนี้แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำมากนะคะแล้วเราคิดว่าน่าจะสนุกมากแน่ๆเลยเราไปลองให้เปียกแมวดีกว่าครับ เดี๋ยวซอฟจะให้เปียกคือถ้าทุกคนจำได้อะแมวบ้านซอฟอะคือจะสามารถขอมือได้ใช่ป่ะเราอยากลองขอมือเวอร์ชันที่เราจะลองใส่ไอ้เจ้ากลับหัวกับหางเนี่ยเอ็ดดี้กินนมมา โอ้ยนมมาแล้ว เอ็ดดี้อยู่ไหนอะเอ็ดดี้โอ้ยเอ็ดดี้อยู่นี่เหรอเดี๋ยวเราต้องแกะก่อนนะ ฉีกก่อนฉีกนี่เฮ้ยหนันนี้มาใช่ไหมเราเห็นนี่หนูดอยู่นะอยู่แถวๆนั้นใช่ปะ
ใช่
เอ็ดดี้เหรออ๋ออุ๊ยเดี๋ยวก่อนเอ็ดดี้แม่บีบก่อน โอ้ยรอแป๊บหนึ่งเอ็ดดี้ขอมือไหนมือนี้เก่งมากขออีกมือหนึ่งแม่หาไม่เจอหาให้แม่ด้วยแม่ขอมือนี้ได้เก่งมาก อีกมือหนึ่งนานนี้ยังแม่เห็นไม่ชัดเอ็ดดี้อีกมือหนึ่งก่อน เก่งมากขออีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่งเก่งมากนานี้อยู่ไหนนานี้อยู่นี่เอ็ดดี้กินกินเลย
โอ้ย
โอเคเก่งมากนานี้นั่งลงนั่งลงก่อนเก่งมากนานี้ขอมือเก่งมากขออีกมือหนึ่ง อีกมืออยู่ไหนอีกมือหนึ่ง นานี้ขอมือเก่งมากขออีกมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งมาแล้วเก่งมากกินได้ โอ๊ย ยากเหมือนกันนะทุกคนไม่เคยให้เปียกแมวที่ยากขนาดนี้เหมือนเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่แถวๆนี้ปะแล้วกับเฮ้ยใครขโมยแนนโน่ขโมยไม่ได้นานี้อยู่นี่ได้แล้วเอ็ดดี้เอามาเอ็ดดี้นานี้มาอีกแล้วเหรอทำไมนานี้นั่งบนเพดานได้ <laughs> คือเราโชคดีมากที่เราหามือแมวไม่เจอแต่แมวอะยื่นมือให้เราเองเลยไว้เธอขอมือตรงนี้มามี่ขอมือตรงนี้ มืออยู่นี่ เก่งมากขออีกมือหนึ่ง อีกมือนึงอะ ช่วยด้วยเลยแม่โอ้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 ไหนนี่กินดีๆบีโลน่านั่งลง บีโลน่านั่งลงเดี๋ยวฉันเห็นแมวไม่ครบอะคือภาพที่เห็นมันเหมือนเป็นเฟรมหนังที่โดนตัดทุกคนนึกออกป่ะมันจะไม่ได้เห็นเป็นปกติแบบที่พวกเราเห็นอะใครโจมตีมาเราก็จะมองไม่เห็นบีโลน่าขอมือมืออยู่ไหนอ้าวเดี๋ยวอีกมือนึงมาจากใครอะเก่งมากขออีกมือนึงอีกมือนึง อ่ะกินไปเลยแล้วกันนะ อันนี้อะไรแย่งกัน3ตัวโอ้ยโธ่เวียนหัวมากเลยอะ แล้วแมวก็ยังสื่อสารกับฉันรู้เรื่องเนาะเหลือออสการ์อีกหนึ่งตัว ออสการ์อยู่ตรงนั้นใช่ไหม ออสการ์ต้องออกมาก่อนเร็วออสการ์ออกมา โอ้ยหนานี้ <laughs> มันนี่ ออสการ์ออสการ์อยู่ตรงไหนอะ โอ้ยสองตัวมาจากไหนขอให้ออสการ์ก่อนออสการ์ชิม ออสการ์ไม่ยอมให้มือมีใครให้มือบ้าง ยังไม่มีเหรอขอมือ เก่งมากอีกมือนึงอ่ะ เก่งมากขออีกมือ เก่งมากก็กินได้ ทุกคนไม่ไหวแล้วเวียนหัวมากเลยการมองโลกกลับด้านเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากเวียนหัวมากจริงคือแบบไม่แนะนำให้ใส่แว่นนี้ทำกิจกรรมอะไรอันตรายถ้าแบบจะขึ้นเดินลงบันไดเนี่ยห้ามเลยนะคือเราว่ามันเหมาะกับการลองทำอะไรง่ายๆที่อยู่กับที่
A few moments later.
ซอฟเป็นไงบ้าง คือตอนเนี้ยสภาพเธอเหมือนแบบคนที่เพิ่งไปเล่นรถไฟเหาะมาอะไรอย่างเงี้ย
บอกอย่างนั้นมันก็ไม่ผิดนะมันเวียนหัวมากเลยอะกล้วยที่กินเมื่อกี้สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ชับลองไหมชับลองถ่ายคลิปด้วยการใส่แว่นอันนี้ไหม
ได้ เออ อะไร
เป็นไงชับรู้สึกไงบ้าง
มึนอ่ะ
นี่ชับ <laughs> จะตบปัดมือเราทำไมล่ะแค่ลองถ่ายกล้องถือกล้องถ่ายคลิปปิดคลิปให้เราหน่อยมา หากล้องเจอ ไหนลองถ่ายปิดคลิปให้เราหน่อยเริ่มจากถ่ายแมวแมวก่อน
เรายังหากล้องตัวเองไม่เจอเลย
<laughs> เจอไหม
เจอหน่ะนี้
มีอีกตัวมีอีกตัว
เจอเอ็ดดี้
เจออีกตัว
มันจะมีอีกเหรอมันต้องเงยหน้าเงยลงอ่ะ
เงยลงใช่ไหมถ่ายเราถ่ายให้เห็นเราคือตอนเราถ่ายตอนนี้ชาร์ปขึ้นหน้าอย่างเงี้ยอยู่ข้างหลังอะแล้วตอนเราใส่เราก็ต้องอย่างเงี้ยถ้าใครดูในคลิปอะก็จะเห็นเราอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงอะมันเวียนหัวมากทุกคนมันก็ยากมากเลยอะคือใช้ชีวิตปกติแบบตอนนี้ได้ก็คือดีแล้วนะทุกคนควรภูมิใจที่โลกเราไม่กลับคุณถ่ายต่ำไปอะฉันหลุดเฟรมแล้ว
ซ้อมเรามีแต่งข้อคิดสอนใจไว้ให้ด้วยหยิบมือถือเลยนะ
หยิบมือถือชาร์ปขึ้นมา <laughs> มือถืออยู่นี่ ไหนข้อคิดสอนใจ
กล้องก็ส่องข้างล่าง
กล้องถ่ายอะไร กล้องควรจะถ่ายเราหน่อยดิ
อ่ะซอฟเอาไปอ่าน
ข้อคิดสอนใจที่ซอฟไม่ได้กล่าว มนุษย์เราที่จะลองหาอะไรทำใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะให้ได้อะไรที่สดใหม่การปรับเปลี่ยนมุมมองก็เป็นอะไรที่สำคัญ แต่การปรับมุมมองด้วยการ flip แล้ว rotate 180 องศานั้น เป็นเรื่องที่เกินความจำเป็นของทรัพยากรสมองมากๆ อย่าหาทำจบ เฮ้ยเราเห็นด้วยอ่ะ คือมันไม่ใช่แค่กลับอย่างนี้นะ มันกลับแล้วมันก็ flip ด้วยอ่ะทุกคน เนี่ยเหมือนกับหน้านี้ใช่ปะเหมือนกับหน้านี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอ้ยมองไม่เห็น
เนี่ยหน้านี้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วหน้านี้ก็ต้องกลับอย่างเงี้ย แล้วหน้านี้ก็ต้องกลับซ้ายกลับขวาอย่างเงี้ยหน้านี้เวียนหัวปะ หน้านี้เวียนหัวหน้านี้เวียนหัวไหม
เราเวียนหัวซอฟ
อ่ะชาร์ปทำไมแว่นเยอะจังชาร์ปลองเขียนชื่อว่าชาร์ป
นั่นมันเอสจี้เนี่ย
เออเอ็ดจี้มาเป็นแบบแล้วเนี่ยเอ็ดจี้ดูสนใจ คือทุกคนดูแบบสมองกลับทุกคนนี่นะ
ครับ
เฮ้ยยังดูเป็นชอช้างอะทำได้ยังไงอะ
ไม่ มันไปไหนเลยเนี่ย
เราจะจุดจุดอย่างนั้นทำไมนั่นตัวอะไรเนี่ย
ปอปาไง
อ๋อปอปลา
นี่ไง
เธอเราให้ใส่แว่นกลับหัวเธอไม่ได้บอกให้เขียนกลับหัวนะเนี่ยไหนขอดู
ไอเนี่ยชอนี่ใช่ไหมเนี่ย
นี่
จะวงให้ดู
เฮ้ยเดี๋ยวเลยคิว
จะเขียนอะไร
นี่ชาร์ปได้เห็นสิ่งที่ตัวเองเขียนยัง
เราเขียนอยู่ตรงไหน
ชาร์ปไงเมื่อกี้กระดานเป็นแบบนี้
อ๋อนี่ไงชอช้างถูกต้องเลยเนี่ยถูกต้องตามหลักไวยากรณ์
ยังจะภูมิใจในตัวเอง
เนี่ยแล้วก็สระอานี่ไง
โทษนะเราว่าเราใส่แว่นแล้วเราเวียนหัวแล้วนะเราไม่เห็นอะไรจะเราเวียนหัวนะกระดึง
แล้วก็สระอาเนี่ยสระอาแบบไฮโลกราฟิกอะ
แปลว่าอะไร
อักษรไงตัวอักษรอียิปต์โบราณอะ
ก็ได้ไปตัดไปที่คิวเลยดีกว่า
<laughs>
คิวต้องลอง
เราต้องลองด้วยเหรอสอบ
ใช่ไม่งั้นชีวิตที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะน่าเบื่อเกินไป
อ๋อมันต้องมีแบบปรับมุมมองใส่ยังไงนะอย่างนี้ใช่ไหม
เราว่าชื่อคิวเนี่ยเป็นความหวังของหมู่บ้านแล้วชื่อเธอเขียนง่าย
เธอหน้าเราใหญ่เกินไปกว่าแม่นะ
ไม่ใช่มันเผื่อคนฝรั่งจมูกโด่งไงพวกเราจมูกไม่โด่ง
อ๋อเหรอ เออดูตรงนี้ดิมันไม่รู้เข้าไปอ่ะ
ทุกคนใส่ก็มีรูกันทั้งนั้นชื่อเธอเขียนง่ายสุดในบรรดาพวกเราแล้วนะ
ปากกาเดี๋ยว
ทุกคนเหมือนกลับไปเป็นเด็ก1 ขวบอะ <laughs> ที่แบบค่อยๆหยิบค่อยๆเขียน
มึนหัวจริงๆนะเนี่ย
ใช่ไหมคิวเรากี่นิ้วชูกี่นิ้ว
สองนิ้ว
คิวนี่กี่นิ้ว
เฮ้ยมันไม่ได้ตาบอด <laughs> มันแค่กลับด้าน
คิวและคิวอย่าขี้โกงในการวาดตัวคิวด้วยนะ
เดี๋ยวกำลังจะเขียนเลย
เธอต้องเขียนภาษาไทย <laughs> ขี้โกงอ่ะ
แล้วเอ๊
โอ
เฮ้ยเขียนภาษาไทยเหรอ
้
ภาษาไทย
แล้วทิชชู่ไปไหนอ่ะ
เราเหมือนเห็นเธอเป็นอาม่า แล้วเราก็คือเข้าใจความรู้สึกเลยเพราะเมื่อกี้เนี้ยตอนที่ตัวเองอยู่ตรงนู้นเนี่ยก็เงอะเงอะงะงะนะใช่ว่าตัวเองจะโฟฟลิปอะไรเลยเราจะแทนสายตาคิวเอง
อ่าโอเคคิวเนาะ
เฮ้ยคิวน่าจะมี IQ สูงที่สุดในบรรดาพวกเราแล้วล่ะเฮ้ยคอควายคือเป๊ะมาก
ใช่เหรอมันกลับด้านอะมองไม่เห็นอะ
คอควายเป๊ะ
เอ้ย เซอีอี
คิวมันใส่ถูกป่าวะ
ใส่ดูเดี๋ยวนะ
คิวแอบหลับตาเขียนเปล่า
ไม่เนี่ยมองอยู่เนี่ยงงแล้วเนี่ย
เออ
<laughs>
อี
เอ้ย ดูเปิดมาดูผลงานตัวเองเฮ้ย
เฮ้ยสวยจังเลย
โอ้ดีอะลองใหม่ไหมทุกคนเขียนคำว่าซอฟให้หน่อยสารภาพก่อนเลยนะว่าตัวเราเขียนไม่ได้นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นไปเมื่อต้นคลิปเนาะแต่อยากรู้ว่าคนอื่นอะเขียนได้เปล่า
ซอฟซอโซ่
เฮ้ย
เฮ้ย
โซโซ่น่ารัก
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ผอมชะลูดมากชอบ
อ่า เฮ้ย
มันจะงงซ้ายขวาใช่ไหม
ใช่ใช่เออ
อยู่ดีมันก็คือเขียนตัวใหญ่โดยอัตโนมัติ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่ อือ
เออดูเปิดมาดูเฮ้ย
ได้ไหมได้ไหม เย้
เขียนรู้เรื่องกับเพื่อนเลยอะชาร์ปชาร์ป
ซอ ครับ
นี่อะไร
แล้วเขียนกลับหลังใช่ไหม
มาซ้อมมาซ้อม
ถ้าจะเขียนขี้โกงอะซ้อม
ฝึกเขียนเหรอ
ซ้อมไง
ก่อนด้วยนี่ดูคิวเก่งอะ
นี่
คิวเก่งมากเลยไม่เคยเจอคนเก่งขนาดนี้มาก่อนเลย
เออ แม่งประชด
เฮ้ยแย่แล้วอะชื่อตัวเองยังเขียนไม่ได้เลยชาร์ปชาร์ป
ครับ
ศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันเลยนะเนี่ย
ศักดิ์ศรีจริงๆก็กินไม่ได้หรอก
เอา
หิวข้าว
โอ้หิวข้าวจริง
ไปกินเลยไหม
ง่าย
วาดตามก็ไม่ง่าย
ล่าตาม
<laughs> วาดตามก็ไม่ง่ายบอกเลย
เออว่าตามก็ยากนะ หยุดเขียนตามเส้นสักที ช่องว่างตรงนี้ไง
ลบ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 
เออเราลบก่อนจบจบจบ
ๆมองไม่เห็นอ่ะ ยังไงต่อ
ซอโซ่ไงซอโซ่
สู้
ต้องขึ้นนี่
หัวอยาก
โอ้ยทำไมไม่ขึ้นไปตามใจที่ต้องการโอ้ยขึ้นดิโว้ย ขวา โอ้ย
คือคิวเขียนสวยเหมือนเคยฝึกเขียนมาก่อน
คิวแอบซ้อมปะเนี่ย
ไม่เคย <laughs> เราชอบความแหลมเหลี่ยม
โอ้ย
อะไรนะไฮโล
ไฮโดรกราฟิก นี่ไง
<laughs>
โอ้ย
ไปทางเดียวกันเหมือนเราเลย
มันงงซ้ายขวาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องใช้สมาธิสูงมากเลยนะเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วเย้
เหมือนที่ซ้อมไว้ไหม
เออเหมือนนะ
ผิดจ้า
<laughs> ลองเปิดมาดูผลงานตัวเอง
เฮ้ยโคตรเก่งเลยว่ะ
คนละลายมือเลยเนี่ย
นี่
โคตรเก่งเลย
ซอฟเราว่ารอบหน้าต้องมีประโยค ให้แบบ10 วินาทีเขียนประโยคอะไร
ดูคลิป นี้แล้วนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องซอฟปอมด้วยนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันว่า ถ้าทุกคนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตกลับหัวได้นะคะ ทุกคนอยากจะลองทำอะไรหรือมีภารกิจอะไรอยากให้เราลองทำนะคะ ก็คอมเมนต์บอกซอฟที่ใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้นะคะ สงสารชาร์ปมากให้ทุกคนดูว่าชาร์ปอะยังคงใส่สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย